คนเจ้าสบายดีบ่าวอ้วนเด็กเลา่าสองยูทูปฝากกดไลค์กดแชร์หนะ่อยเด้อว่ามีฮอดคนเบิง่งมีคนเบิ่สองคนนะทักเนื้อฝากตัวหนะ่อยแล้นี้พอกำลังเลิกงานพอกำลังหยั่งเมือนงะพูดลนนะุกงั่นเลยพูดแล,นะล,ล้วโอ้กำลังหยั่งเมืองอยู่นียไม่ได้เห็น,นะหนลเลยหยั่งไปเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย กดกระดิ่งติดตามนะพี่น้องเลย